สำหรับคลิปนี้เราขอนำเสนอบ้านเดี่ยวในโครงการเศรษฐสิริประชาชื่นแจ้งวัฒนะ บ้านเดี่ยวหลังนี้ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพโซนประชาชื่นแจ้งวัฒนะ ในโครงการคุณภาพจากแสนสิริ บรรยากาศเงียบสงบน่าอยู่ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บ้านหลังนี้หน้าบ้านหันทางทิศเหนือ และมีขนาดที่ดินที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว สูงถึง 58.4 ตารางวา หลังนี้เจ้าของได้ทำการเทพื้นรอบบ้านแล้วเรียบร้อย ไม่ต้องห่วงเรื่องการต้องตัดหญ้าบ่อยๆเลยค่ะ ชมภายนอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในบ้านกันค่ะ หลังนี้พื้นที่ภายในเขาจะค่อนข้างกว้าง มีพื้นที่ใช้สอยรวม 165 ตารางเมตร เปิดประตูเข้ามาห้องแรกที่จะเจอเป็นห้องรับแขก ที่ตกแต่งด้วยชุดโซฟาอย่างดี เป็นมุมต้อนรับแขก และเป็นมุมพักผ่อนของครอบครัว ถัดมาจะเป็นโซนรับประทานอาหารที่ตกแต่งด้วยโต๊ะอาหารสวยงาม ทำให้มื้ออาหารอร่อยและมีความสุขยิ่งขึ้น ภายในคลิปขวามือจะเชื่อมต่อกับประตูข้างบ้าน และซ้ายมือจะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับจัดเตรียมอาหาร เชื่อมต่อกับห้องน้ำแขกและห้องครัว ความพิเศษของบ้านหลังนี้ คือมีครัวให้ถึง2ครัว เป็นครัวที่มากับโครงการ และครัวต่อเติมที่ตกแต่งอย่างสวยงาม ครบชุดมาพร้อมอุปกรณ์ที่ทันสมัย เหมาะสำหรับคนรักการทำอาหารแน่นอนค่ะ บ้านหลังนี้มีห้องนอนด้วยกันทั้งหมด 3 ห้อง ซึ่งทั้ง 3 ห้องจะอยู่บนชั้น 2 และห้องน้ำรวมทั้งหมด 3 ห้อง ห้องแรกเราขอพาไปชมห้องนอนเล็ก ห้องนี้ได้รับการตกแต่งโดยเฟอร์นิเจอร์ built-in แล้วเรียบร้อย ส่วนห้องนอนเล็กอีกห้องจะยังไม่ได้รับการตกแต่งนะคะ จะเป็นห้องนอนโล่งๆ และทั้งสองห้องจะใช้ห้องน้ำร่วมกันที่อยู่ภายนอก และห้องสุดท้ายจะเป็นห้องนอนใหญ่ ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย ห้องนี้มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่ built-in ตู้เสื้อผ้าถึง 4 ตู้เลยทีเดียว เรียกได้ว่าจุใจถูกใจคนรักการแต่งตัวแน่นอน นอกจากเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่มาครบแบบจุใจแล้ว ห้องนี้มาพร้อมห้องน้ำในตัว ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ เพิ่มความสะดวกสบาย ใครได้ใช้ห้องนี้รับรองถูกใจแน่นอน บ้านหลังนี้ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ built-in อย่างดี เจ้าของขายเพราะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ จึงเป็นโอกาสดีสำหรับเจ้าของใหม่ ที่จะได้บ้านพร้อมอยู่ในราคาคุ้มค่า สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวยๆ ในราคาถูกสุดๆหลังนี้ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ